นี่กะผักสะแงงท่านผู้ชม ออกดอกนะ เบิ่งแต่มะขาม เบิ่งแต่มะขาม อื้อหือ ใครเคยกินแน่ มันจะออกเป็นรสชาติแบบหน้าผัดฝาดได้ท่านผู้ชมไหม เนี่ย ของเฮาตำบักหุ่งเนาะ จัดอีกนี่กะ โอ้ อื้อหือ
ก็จะมีแจ่วปลาแดกเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือผักสะแงง แล้วก็มีหมากส้มมอ หมากค้อ หมากขาม หมากกอกนะท่านผู้ชม
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้อยู่กับช่อง YouTube ตักท่าแขก บ่มีหยังหลายท่านผู้ชม บรรยากาศแบบทุ่งไฮ่ทุ่งนานะท่านผู้ชม เฮาเกี่ยวข้าวท่งนี้แล้ว แต่ว่ายังอีกท่งหนึ่งเนาะ กะบ่มีหยังเนาะ กินข้าวเที่ยงแล้วก็คือพักเที่ยงเนาะ กินส้มท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ตักท่าแขกพามากินส้มเนาะ มาเบิ่งเลยส้มของตักท่าแขกเนาะ ก็จะมีแจ่วปลาแดกเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือผักสะแงง แล้วก็มีหมากส้มมอ หมากค้อ หมากขาม หมากกอกนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นพวงนี่ก็คือหมากไฮเนาะ เป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันเลยท่านผู้ชม อันนี้คือมะขามเนาะ ส้มต่างๆเนาะ ที่เฮาจะกินให้เบิ่งเนาะ ไปเบิ่งเลยท่านผู้ชม
มาท่านผู้ชม อ้าย สุดจัดประหลัดบอก จัดเลยท่านผู้ชม บ่เว้าหลายเรื่องเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่อง YouTube ตักท่าแขกให้เด้อ มื้อนี้ก็คนเดียวท่านผู้ชม โอ้ย แหกสัตว์ท่านผู้ชม ฮ้อน มาเลยท่านผู้ชม จัดเลย หมากค้อเนาะ หมากค้อนะ ขออันนี้มันนะท่านผู้ชม มันอยากสุกนะท่านผู้ชมเนาะ สไตล์หมากลำไยเลยท่านผู้ชม มันจะหวานเลยนะ อื้อหือ ส้มมออันนี้จะค่อยพลาดท่านผู้ชม พี่น้องทางประเทศไทยน่าจะเคยกินเนาะ อยู่ลาว อยู่ท่าแขกเขาเอิ้นหมากส้มมอ ขุดมาเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวส้มๆ มันฟาด บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคนเดียวคือเก่าท่านผู้ชม อื้อหือ นี่กะผักสะแงงท่านผู้ชม ออกดอกนะ เบิ่งแต่มะขาม เบิ่งแต่มะขาม อื้อหือ มื้อนี้ทีมงานไปปั่นข้าวท่านผู้ชม หมากไฮ ใครเคยกินแน่ มันจะออกเป็นรสชาติแบบหน้าผัดฝาดได้ท่านผู้ชมไหม นี่ นี่ครับ มะกอก มะกอกเฮาใส่ตำหุ่งอะท่านผู้ชม กกมันอยู่แถวนี้แหละ มืดนะอยู่นาเฮา หมากผลไม้ ท่านผู้ชม เฮาเคยเห็น สุดยอด มะค้อท่านผู้ชม สุดยอด เฮามัก อื้อหือ กะมากินได้ท่านผู้ชมไหม นี่ท่านผู้ชม หมากนะ นาเฮาก็เหลืออีก 2 ไฮ่ท่านผู้ชม อีก 2 ไฮ่ก็แล้ว มันมีข้าวงั่นนำท่านผู้ชม เฮาใส่ข้าวงั่นนำหั้นนะ ข้าวอันดอละสุกแล้ว เอิ้นว่าข้าวงั่นแล้วยังบ่สุก ผักสะแงงก็เก็บตามทุ่งนาเฮาเด้ท่านผู้ชมเอ้ย ตามธรรมชาตินะ เฮาก็ล้างเลยเนาะ นี่ท่านผู้ชม สุดจัดท่านผู้ชม ปลาแดกเฮาก็ปลาแดกเอาะท่านผู้ชมเอ้ย เอาะข้างในเด้อเนาะ บรรยากาศหลังนาแล้วท่านผู้ชม อันนี้ท่งนาเอื้อยเฮาท่านผู้ชม นี่ท่งนาเฮาอยู่ลุ่ม นามันจะบ่มีต้นไม้ แบบนี้มันจะแดด เลยก็ขึ้นมากินอยู่เทิงเนาะ กองเฟืองข้างหลังนะ เฮาปั่นแล้วแล้วท่งนี่ คลิปเฮาก็ถ่ายลงนั้น อันนั้นท่านผู้ชม เข้าซอกเบิ่งได้เนาะ ช่อง YouTube ตักท่าแขก ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อท่านผู้ชม ครับผม อันนี้เป็นหมากโพท่านผู้ชม หมากโพ หมากไฮ ใครเคยกินนะ ก็มาทักทายสบายดีท่านผู้ชมเนาะ ใครเคยกินก็เม้นมาได้เนาะ คนเดียวมื้อนี้ก็ มันก็อยู่ไฮ่อยู่นา นาเฮาก็เหลืออีก 2 มื้อท่านผู้ชม เกี่ยวไว้มื้ออื่นแล้วก็มื้อฮือน่าจะแล้ว เฮาก็ถ่ายลงคือเก่าเนาะ ปั่นข้าวเฮา มื้อนี้เฮาก็มาเกี่ยวข้าวตอนเช้าก็ถ่ายลงให้ผู้ชมเบิ่งละ ก็ขอขอบใจ FC เนาะ ชาวไทยหรือว่าต่างประเทศหรือว่าชาวลาว แต่ว่าก็ยังบ่ได้ผ่านกฎท่านผู้ชม ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ บ่แม่นคนดังหั้นนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ก็ ของเฮาตำบักหุ่งเนาะ จัดอีกนี่กะ โอ้ อื้อหือ ผมส้มแบบผาดๆ ท่านผู้ชม แซ่บ คือเฮาตำใส่บักหุ่งอะ กินอันเล็กละน้อยไปเนาะท่านผู้ชม กินคนเดียว มีไผยาก กินบ่เบิดเด้ ฝูงบินต่ำก็บินมาวนอยู่ ໝາກສົ້ມມໍທ່ານຜູ້ຊົມ. ນະ ບັນຍາກາດແບບມາເຈາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເຢັນຊື່ນໃຈ ບັນຍາກາດລົມພັດວອຍໆ ເຂົ້າລະກ່ຽວເບິດແລ້ວທ່านผู้ชม ສົ້ມຊື່ນໃຈນະທ່ານຜູ້ຊົມ ອ່ະ ສົ້ມແລ້ວກໍບາຍຟາດຕໍ່. เนี่ยท่านผู้ชม ໝາກໄຮເນາະ ນີ້ເນາະ. <coughs> ບາງຄົນກໍບໍ່ຮູ້ກິນໄດ້ ບາງຄົນກໍແຊບທ່ານຜູ້ຊົມ. ກໍມີແບບໄຮເທບແລ້ວມັນຈະສົ້ມເນາະ ອັนนี้มันจะบ่ส้ม กินแบบพอดีงาม นะ มากินนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ บรรยากาศแบบอยู่ท้องไร่ท้องนาเฮาท่านผู้ชม แบบสมัยดั้งเดิมตะกี้ล่ะ ครับ มาขอต่อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอยากนะไหม จนตกคอเฮา ขอกับผักสะแงงท่านผู้ชม ไผเคยกินแน่ ลูกอีสานแท้ต้องเคยกินนะท่านผู้ชมนะ กาบมันเฮาก็เริ่มจะอิ่มแล้วท่านผู้ชม เอาไปกินกาบอ่ะ ก็เฮาก็ยังสองหมาก เฮาเก็บเอาในต้นไกลๆ ท่านผู้ชม กินหมดซุมื้อนี่ หมากหยังกะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ท่านผู้ชม ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทางช่อง YouTube ตักท่าแขกแหน่เด้อ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ท่านผู้ชม